สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ react ค่ะ
ต่อจาก
เมื่อกี้ต่อจาก
เราเราจะมาเปลี่ยน
หมวด
โหมดกัน <laughs> อันนี้เรามี
มักเกิล
มา มากันมาด้วยหนึ่งคน
ไม่ได้อยู่ในโลกเวทมนต์ของเรา
ใช่ จะดู react เขากับ
เป็นแฟนหรือแค่แทนเขานะจ๊ะ
อ่า teaser short film นี่ไง teaser short film เป็นแบบสั้นๆของ short film เอาเลยปะเอาเลยปะต้องอยู่ใกล้ๆกัน
เฮ้ยมาแล้ว
ได้แล้วนี่มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
เราเลิกกันดีกว่าวะ
แอปมหัศจรรย์ที่ทำให้มึงได้แฟนจ้า มึงจะให้กู move on ด้วยแอปอะไรอย่างว่านะ
คนคนคนนี้
มาเกิลมึงเคยเล่นแอปนี้ปะเนี่ย
ไม่มี
มาเกิลมึงต้องเคยเล่นแอปนี้แน่นอน
เมื่อกี้เมื่อกี้นางเอกช่องสามเคยดู
รูปพี่สิงห์คือหล่อเด้อ
ไปเอารูปของ
พี่ที่เขาทำผมบ้างอุ้ยข้างหลังข้างหลังก็คือหล่อแล้วอะข้างหลังก็รู้แล้วว่าว่าหล่อ
อุ้ยทำผมดีมาก
คือใช่ อะไรติดผมมาลูก อุ้ยน่ารักจัง
ใต้ตา
อย่าเซล อุ้ยหล่อ
แม่ ข้างๆก็คือดี
อันนี้เกาหลีไปปะเกาหลีมาก
ประเทศไทยหนาวมาก
หนาวมาก
วันแรกที่เจอกันมันเป็นความทรงจำที่ดีนะ
คนข้างหลังต้องเป็นฉัน ไม่ใช่เขาต้องฉัน นี่อะไรขี่หลังเขา
โอ้ยสั้นจังอ่ะ อยากดูอีกเลย
น้อยไปค่ะขออีก
อ่ะเป็น อ่ะเป็นไง
มากันว่าไงหล่อไหมพี่สิงห์หล่อไหม
ผมดีอ่ะ งานผมดี
เออฉันบอกว่าหน้าตาหล่อไหมฉันให้ดูหน้า และถุง
ไม่ชอบใต้ตา
<laughs>
ไม่ได้ว่ะ เมคอัพไม่ได้ไม่ผ่าน
ต้องพาเนาะ
จริง ไม่ลองคิดในแง่ดี มันอาจจะดีที่สุดแล้วก็ได้เขาทำดีที่สุด
อ๋อ อุ้ยแต่ผมเซ็ตดีมากเมื่อกี้
เออแต่ผมดูดูแบบดูดูเป็นลุคผู้ใหญ่กว่าทุกครั้ง
หล่อเนาะ ฮันยองฮาเซโอ
มันเป็นอันยองอาเซโยที่เออ
อันนั้นมันเกาหลี อันนั้นมันเกาหลีมากเลยอะ
เกาหลีดูแบบติดลบประมาณสองอ่ะ
เนาะมันมีเนาะโทนเนาะ
ไม่ชินกับความเกาหลี เออ
แต่ขี่หลังไม่ได้ ไม่อนุมัติ
เดี๋ยวพี่ไปตัด ตัด
เขียนคำว่ากูแทนได้ไหม
ที่ไม่พี่ไปตัดหน้าหมวยใส่เข้าไป
ได้ไหมทำให้หนูได้ไหม
ไม่ไม่ไหววะ
ได้จะเอาเป็นปกเลย จะเอาจะเอาเป็นปกคลิปนี้
ไม่ไม่คิดถึง คิดถึงน้ำหนักแล้วอ่ะ ไม่ได้วะ
สงสารพี่สิงห์นะถ้าเป็นเราก็หลังหักอะ
เออเออเออ
ทำไงได้
นั่นแหละ
อย่าลืมนะคะ ไปฟังได้ในจูกนะจ๊ะเพลงนี้
เอ้ยแล้วมันจะเมื่อไหร่อ่ะ เออเพลงไปฟังได้ในจูแต่ว่าตัวเต็มมาเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วตัวเต็มมา
ตัวเต็มไม่เขียนเนาะ
อ่ะ เร็วๆนี้เหรอ
อ่ะ coming soon จ้า
เร็วๆนี้ว่ะ เดี๋ยวถ้ามีตัวเต็มมาอีก ถ้าเราได้อยู่ด้วยกัน
จะทำ react นะจ๊ะ
เดี๋ยวทำ react ครับ โอเค วันนี้ไปละจ้าสองตัวติดกันเลยวันนี้ ไปละ